ฮัลโหล สวัสดีจ้าน้องพลอย ว่าไง ตกลงจะคบกับลุงไหมจ้า ฮะ ลุงมีเงิน ลุงมีบ้าน ลุงมีรถ มีห้องแอร์เย็นๆ มีทรัพย์สินเงินทอง พร้อมหนี้สิน สนใจไหมจ้าน้องพลอย น้องพลอยมีค่าเทอมอย่างจ๊ะ ฮะ ว่าไง ถ้ายังไม่มีเนี่ยมากับลุงนะ มีรถยัง ฮะ มากับลุง มีลูกยัง เมากับลุง อุ๊ย แล้วเจอกันนะหน้าเซเว่น เดี๋ยวลุงซื้อน้ำเปล่าเลี้ยง โอเคไหมจ๊ะ ใกล้จะถึงแล้วล่ะจ้า น้องพลอยได้อย่างจ๊ะ5,000อ๋อ ยังเหรอจ๊ะ อย่าลืมไปลงทะเบียนนะจ๊ะ ลงปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยแหละจ้า ช้าอดหมดนะ แค่นี้นะจ๊ะน้องพลอย บายจ้า ฮัลโหล ว่าไง มีอะไร รายงานที่ผมสั่งอะทำยัง ฮะ ทำยัง อะไร มีปัญหาอะไร งบไม่พอ คุณต้องการงบกี่บาท ผมให้คุณไป500ยังไม่พออีกเหรอ จะเอาอีกกี่บาทว่ามา30 40พอไหม ฮะ อะไรนะ คุณอย่ามาขึ้นเสียงกับผม คุณเป็นใคร ผมเป็นใคร ฮะ เข้าใจนะ อ้าว แม่เหรอ ครับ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  เหมือนเดิมครับแม่ เหมือนเดิมไง เย็นเนี่ย ข้าวหน้าปลาสลิดอะ ไม่ 3 ตัวพอ3 ตัวพอ ครับครับครับ แค่นี้นะแม่ อะไร แกเป็นใคร ต้องการอะไรฮะ แน่ ยังไม่ไปอีก ไป เก็บตังค์ครับ อ้าว แล้วก็ไม่บอกว่าท่อ คราวหน้าคราวหลังก็บอกกันบ้างสิ ไม่ใช่ผมบ่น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 พูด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  นี่ คุณรู้ไหมว่าทุกวันเนี่ยผมปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว มีแต่คนด่าผม ผมทำดีมาตลอดอะแต่ไม่มีใครเข้าใจผมเลย คิดแล้วหงุดหงิด เข้าใจ กี่บาทว่ามา7 บาทเพ่เฮ้ย ทำไมแพงเงี้ย เฮ้ยไป5 บาทไม่ต้องทอน ขาด2 บาท คุณขอผมกี่บาท7 บาท ผมให้คุณไปกี่บาทตะกี้เนี่ย5 บาท เหลือกี่บาท2 บาท โอเค คุณติดผม2 บาทเข้าใจนะอ้าว อย่าลืม เอามาคืนผมด้วย วันไหนก็ได้ ไม่รีบ ไปไปไปกลับไปทำงาน ฮัลโหล ป้อมเหรอ เย็นนี้ไปกินชาบูกันไหม อ๋อเค อะไรนะ หมูกระทะถูกกว่า แล้วแต่ป้อมแล้วแต่ป้อม ชวนเอ๋มาด้วยนะ